พระเมเด อูดควัน อูดควัน อูดไล่ยุงได้นะ อูดไล่ยุงให้งัว อืม หอมใบข้าวเว้ย หอมใบข้าว รถขายน้ำก็ผ่านมา รถขายน้ำก็ผ่านมา บรรยากาศ บรรยากาศ ยามเย็นเย็น โอ้ ตรงโน้นเป็นบริษัท ตรงนี้ก็เป็นทุ่งนา มันยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ก็เลยเป็นคอเรียวคอเรียว ไม่ มีแต่หญ้าได้แถวนี้ หายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก บอกบายบาย หน่อไม้มีไหมหน่อไม้มีไหม ยังไม่มาตัด อันนี้บักแต้บักแต้บักแต้ พอแล้วกินพากินบักแต่ตะกี้ นายบักแต้ แก่ไปแหละ โอ้ยมีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ยเขา เดินสัก อันนี้อันนี้ได้เจ็ดอันนี้ได้สิบเออเดินรอบหนึ่งได้สิบ โอเค เราจะได้ดูว่า เดินรอบหนึ่งมันกี่นาที มาหอดต้นหมักเมานี่สิบนาทีสิบเอ็ดนาที จะได้ออกกำลังกายถูก กินหมักเมาก่อน พากินหมักเมาอีกก้อน ต้นหมักเมานี่ กินสมๆ เดินกลับอีกก็ ตั้งมา